สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุคนค่ะพบพ้อกับก้อยซ่ากินแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก้อยพาพี่น้องมากิน นึ่งปลาค่ะผักแกล้มก็มีบักอื้อยาวค่ะมีเห็ดมีผักกาดดอกค่ะแล้วก็มีแครอทพี่น้องนะคะ ปลานิ่นตัวบักใหญ่มากๆค่ะ ข้าวเหนียว แซ่บนำกัน มาเด้อค่ะข้างนอกเพิ่นเปิดเพลงจักหน่อยพี่น้องก้อยก็สิเว้ากบเอานะคะอาจสิเว้าดูจักหน่อย มันหยุดนะคะเพิ่นมาโฮมกัน อืม เอาแซ่บคักแจ่วบักพริกดิบ กับบักพริกสุกอืม อืม ปลานิลบ่ได้กินโดนแล้วค่ะเมนูนี่ กินไปเว้าไปเนาะค่ะ โอ้ยแซ่บ อืม อืมผัก
เรารับผิดชอบ
อืม
ว่านทิมบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังมันนะหญ้าขึ้น เกี่ยวเอาเขาเดียวเขาเกี่ยวได้ เฮ็ดแล้วเฮ็ดบ่เฮ็ดแล้วก็ อยากอายคน เลยไอ้
แจ่วบักพริกดิบ
ที่นี่ไอ้หน้า ว่านทิมไว้ หญ้าก็ปล่อยมันขึ้น แล้วก็ไปตัดอยู่บ่เฒ่า
อืมแซ่บพี่น้อง น้ำห้องคอกัน แครอทค่ะหนึ่ง อืม โอ้ย บ่ได้กินโดน แซ่บด้วยค่ะหนึ่งปลา อืม อืม
หัว หัวเข้ามานอกอะไรที่อยากอยู่คน
อืม ข้างนอกจะเสียงดังพี่น้อง อืมแครอทหวาน
บ่มีไร่มีนานะบ่แม่นว่าบ่มีรถบ่มีหยังซี้นะครับเพิ่นก็มีคือกันอยู่แต่เพิ่นบ่เฮ็ดนะกินแล้วเพิ่นก็บ่เฮ็ด
เฮ็ดให้คนให้เช่า
เออคนอื่นเฮ็ดเจ้าของก็บ่มีให้คนอื่นเฮ็ดข้าวแล้วเจ้าของเอาข้าวไป
เอาไปนั่งกิน
เออไปซื้อข้าวกินจั่งซี้นะ
แต่ว่า เฮ็ดเขาแล้วกินโดนเขาสิแบ่งให้จังซี่
คำว่าคำว่าเช่านี่บ่ได้
โอ้เช่า
บ่ได้เลยเดะว่าล่ะเช่าคือได้เงินเช่าซื่อซื่อ
เออ
บ่ได้กินนำเพิ่นแหล้วซื้อซื้อข้าวกินบัดนี้
ดูว่า ไอ้เขาเช่าไว้ไอ้เจ็ดไร่ ปีละห้าพัน
อันบ้านผมก็ไร่ละพันห้า
ปีละห้าพัน
บ้านผมไร่ละพัน
แต่ว่าให้เขาเช่าไว้ บ่เขาปล่อยทิ้งไว้
อืม
เฮ็ดเอาแต่หน้า หน้าก็สิเฮ็ดตอนใดเขาเจ้าก็หว่านทิ้งไว้ มันมีคนซอย
อืม
ถามว่ามีคนซอยบ่มีคน พี่น้องเขาเจ้าก็ได้ พี่น้องเจ้าก็ได้ไป ได้ผัวได้เมียทั้งอื่นหมด
ครับ
เขาเจ้าก็มาซอยอยู่ตอนหว่าน ตอนดูแลเจ้าของผู้เฒ่าเนาะ
โอ้ยซอยได้ตลอดเนาะซุมื้อ
บ่ก็ดูแลตัดหญ้าตัดหยังมันต้องเพียรเด้มันจั่งสิได้ข้าวแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อืมแซ่บ
เลยถามพ่อแม่ไปเท่าใดถามมาได้อยู่ยี่สิบสามสิบถุง
กินข้าวเด้อพี่น้องมา
บ่สิได้ร้อยกว่าพู้นแล้ว
ผมเคยบอกเพิ่นอยู่ว่าเฮ็ดบ่ไหวก็
เออ
ให้คนอื่นเฮ็ดโลด เพิ่นก็ว่าเฮ็ดก็ไว้ท่าอยู่ล่ะเพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะเว้าคำนี้มาก็มีมีกำลังเดะ
แต่ว่าอุปอุปกรณ์มีทุกอย่าง
เออ
พ่อเฒ่าน่ะฉีดยาแนวตัดหญ้าอิหยังมีหมด
เพียงแต่บ่มีคนเฮ็ด
มันบ่มีคนเฮ็ดรอตายว่า ถามว่าอยากกลับบ่บ่บ่ทันอยากกลับนะตอนนี้
ผมก็
ถามว่าคิดฮอดบ่คิดฮอด
คันเว้าพื้นว่าอยากกลับผมผมก็บ่ได้อยากกลับเดะ บ่ได้อยากบ่ได้แม่นบ่ได้อยากกลับคืออยากอยากหาเงินอยู่แต่ว่าก็อยากไปเฮ็ดหม้องอื่นพร้อมซี้นะ
มันเป็นห่วงอะ มันเป็นห่วง
ยามโทรกลับบ้านนี่โอ้ย มาทันได้มาดอกทุ่มสองทุ่มบ่ทันได้เข้าบ้านดอกว่าผมอะ
กลับบ้านอ้ายก็อยู่ซั้นล่ะอยู่นาพู้นล่ะ
ครับ
ไปเฮ็ดเถียงอยู่นาพู้นล่ะ ก็นอนก็นอนนาแหน่ นอนเรือนแหน่ สลับกันไป แต่ก็สิพาครอบครัวมาเล่นอยู่นาพู้นล่ะเฮ็ดเถียงน้อยจักอันหนึ่งคิดว่า มันที่จริงมันมีทุกอย่างแล้วอ้ายมันขาดแต่ความสุข
ครับ
ขาดแต่ กลับบ้านไปพ่อแม่ ถามว่ากลับบ้านไปบ่มีรายได้คือมื้อได้บ่เราก็อยู่ได้
แม่นอยู่
ถึงสิบ่มีเงินจักบาทเราก็อยู่ได้เพราะว่าเราเราบ่เคยรวยเราน่ะเป็นคนจนเออ เราก็อยู่ได้
คน
แต่ว่าตอนนี้
อืม
ตอนนี้ก็คือว่าลูกเรียนมันก็หนักนำลูกเรียน
ครับ
อืม แต่ว่าถามว่าเจ้าของสิบ่มีปัญญาบ่ หาเงินมื้อละสองสามร้อย
ครับ
คือสมัยก่อน คือแค่ว่าหาเงินสองสามร้อย เงินสองสามร้อยเราหาเราหาเราหาได้มื้อนี้ เอามากินในครอบครัวสองสามร้อยมื้อหนึ่ง คือเงินเฮาที่หาจากเกาหลีเฮาเก็บไว้บ่ต้องเบิกออกมาจังซี่นะ
คนเออ
เฮาสิบ่มีปัญญาบ่วะ
คนอยู่บ้านผมเพิ่นก็ไปอิสราเอลเนาะ เพิ่นกลับมาอยู่บ้าน
แซ่บพี่น้อง ฟังข้างนอกเว้ากันพร้อม
เพิ่นว่าเราเป็นบ้า
คือเราเราเราบ่ต้องมี มีเงินเก็บก็ได้แค่เรามีเงินกิน แค่นั้นพอ มีไข่ไม่เด็ด เดี๋ยวจากไป
อือหือ
ต้มยำ แกงเรา
ปลานิ่นมันค่ะค่ะนี่ โอ้ล่ะ
ไข่ไม่เหลือไข่เหลือไหมเสียไปเอา โอ้ไม่เหลือแหละ เอาเนี่ย นั่นไงเอามามา เอาต่อเอาไปเอาไปเอาไป อ๋อ
กินข้าวเด้อพี่น้องมันนะ หนึ่งปลา
เขามีไว้อยู่แล้วเขามีสร้างไว้อยู่แล้ว
แซ่บครับ ปลานิ่น
มีเมีย
เห็นบ่พี่น้อง
ไข่ปั๊มเข้ามา
เป็นทราย
เขาก็ช่วยมา
ตรงไง มักหม่องท้องมันแม่มันเดือ อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย ผักหลาย อืม แซ่บ เอาพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก้อยกับพาพี่น้องมากินนึ่งปลากับผักนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก้อยซ่ากินแซ่บในเด้อค่ะไปแล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ